ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 ใครมี 7 ข้อนี้ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ครับ ใครมี 7 ข้อนี้รับเงิน 1,000 บาทไปเลยเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณครับ เพียง 7 ข้อในคลิปนี้ คุณไปจัดการให้เรียบร้อย มีให้ครบทั้ง 7 ก็รับ 1,000 บาทครับ โอเคมาดูกันว่าคุณจะมีครบหรือเปล่า และเป็นคุณไหมที่ได้เงิน 1,000 บาทครับ เริ่มต้นครับในส่วนของข้อที่ 1 ครับ คุณจะต้องมีสัญชาติไทย เป็นประชาชนคนไทยครับ และอยู่ในเมืองไทยแล้วมีสัญชาติไทย พูดง่ายๆก็คือในบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเนี่ยจะต้องขึ้นว่าเป็นสัญชาติไทย แล้วในปีเกิดของคุณครับจะต้อง เป็นปีเกิดที่อายุครบ 60 ปี ก็คือต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปตามบัตรประจำตัวประชาชน ตามข้อมูลที่ของภาครัฐเลยนะครับ นะอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ แล้วเมื่อคุณอายุ 60 ปีครับ ข้อแรกก็ถือว่าจะผ่านได้เลย เป็นคนไทยอายุ 60 ปีขึ้นไป ง่ายๆนะครับ 60 พอดีก็ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้อง รอเวลาแบบเกิน 61 หรืออะไรเงี้ย 60 ก็สามารถได้แล้ว นะโอเคครับ นี่ก็คือในส่วนของข้อที่ 1 ครับ มีสัญชาติไทยมีอายุ 60 ปีขึ้นไป ครับ ไปต่อครับก็คือในส่วนข้อที่ 2 ครับ คุณเนี่ยมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถ ได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้ การที่คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ไม่ได้มีผลทำให้คุณไม่ได้เงินในครั้งนี้นะครับ ก็มันส่งเชื่อมโยงถึงกันนะครับ ว่าการที่คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณสามารถได้ทั้งสองโครงการได้เลย นั้นเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบบางคนคิดว่าพอได้บัตรสวัสดิการฉันจะไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุอย่างนี้ไม่ใช่ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณได้บัตรสวัสดิการคุณได้เบี้ยผู้สูงอายุสามารถได้ร่วมกันได้นะครับมันไปในทางเดียวกันได้ นะ โอเคนะครับตรงนี้สำคัญ นี่ก็คือข้อที่2ครับข้อนี้เราย้ำเตือนกันว่าความเข้าใจผิดที่คนเข้าใจผิดกัน มีข้อที่2ถ้าคุณมีข้อนี้ก็สบายๆครับคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณก็สามารถได้เบี้ยผู้สูงอายุ ร่วมด้วยได้มันไม่ทับซ้อนกันนะ นี่คือข้อที่2ไปต่อข้อที่3ครับได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยและผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับหากคุณได้เคยไปลงทะเบียนรับ เงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยครับ คุณจะได้เพราะว่าถ้าหากว่า คุณเนี่ย ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุคุณก็จะยังไม่ได้เพราะว่าเงินในโครงการนี้ครับคือเงินที่ชื่อว่าเบี้ยผู้สูงอายุ ดังนั้นหากคุณต้องการที่จะรับเบี้ยผู้สูงอายุก็ต้องไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ ตรงๆแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการลงทะเบียนเนี่ยก็ทำง่ายๆไม่ยากเลยสามารถทำได้เลยคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปจัดการทำได้ทันทีนะครับเดี๋ยววิธีการลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะ คุณสอบถามได้แล้วกันว่าต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุพิมพ์สอบถามมาหรือจะดูท้ายวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมจะใส่เอาไว้ให้ที่ท้ายวิดีโอนี้นะครับว่าลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างเอกสารอะไรบ้างลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรรายละเอียดเนี่ยมีอะไรบ้างนะเพราะตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขอยู่ตลอดนะดังนั้นเนี่ยคุณต้องอัปเดตที่จะมาดูแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูรายการของเรานะครับตั้งแต่ตอนคุณอายุ58 59นะแล้วมาปีนี้เนี่ย คุณเริ่มที่จะใกล้แล้วที่จะได้รับเงินก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับ หรือแม้กระทั่งคุณจะ60แล้วเนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนได้เลยนะถ้าหากยังไม่ลงทะเบียนอาจจะไม่หาจัดเวลาอะไรไม่ได้นะครับงาน รัดตัวอะไรแบบนี้นะก็ แนะนำว่าให้จัดการให้เรียบร้อยสำหรับการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจัดการให้แล้วเสร็จนะครับนี่ข้อที่3ครับ ได้เคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยและผ่านการรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุถ้าข้อนี้ผ่านก็สบายๆครับ ข้อนี้ต้องผ่านนะข้อที่3สำคัญมากๆต้องมีให้ได้เลย ข้อที่4ที่คุณต้องมีครับคือเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับกรณีที่คุณได้เงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ย มันมีผลนะครับที่จะทำให้คุณได้เงินต่อเนื่อง มาถึงในเดือนกุมภาพันธ์69นะครับมันเชื่อมโยงถึงกัน เพราะหากคุณได้เดือนมกราคม69กุมภาพันธ์69เนี่ยก็จะได้ เว้นเสียแต่ว่าคุณไปทำผิดเงื่อนไขของโครงการนะครับก็จะทำให้คุณไม่ได้อันนี้ก็เป็นไปได้แล้วก็คุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ หากว่าคุณไม่ได้เงินนะครับคุณจะต้องได้เงินครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้ ซึ่งจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรครับก็มีสาเหตุที่สำคัญก็คือคุณเนี่ยจะต้องเป็นผู้สูงอายุนะครับที่ เพิ่งอายุ60ปีอาจจะเพิ่งอายุ60ปีในเดือนที่แล้วนะครับแล้วใน เดือนนี้เนี่ยก็เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะได้ ก็คือได้เงินสามารถได้ ก่อนนะครับคือต้องอายุก่อนเดือนหนึ่งแล้วถึงจะได้เงินในเดือนถัดไป จากประสบการณ์ที่สอบถามหลายๆคนนะก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับรัฐก็บอกแบบนี้ นะ คือลงทะเบียนก่อนได้ก่อน ดังนั้นในข้อที่การลงทะเบียนที่ข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้สำคัญมากถ้าใครยังไม่ลงทะเบียนต้องไปลงทะเบียนครับรีบลงทะเบียนครับถ้าทันในรอบนี้ก็อาจจะได้รอบนี้เลยถ้าไม่ทันนะครับก็ต้องได้ในรอบถัดไปนะครับโอเคนี่คือข้อที่4ครับเคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้หากมีตามนี้ก็จะได้เงิน 1,000 ครับ ข้อที่5นะ บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐครับตอนไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย คุณให้บัญชีธนาคารไหนไว้กับทางภาครัฐบัญชีนั้นเนี่ยต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันครับ และไม่พอคุณต้องมีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีอยู่ตลอด เพื่อที่ว่าเงินเนี่ยจะสามารถเข้าได้นะครับสำคัญมากๆครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุคุณเปิดใช้งานในปัจจุบันหรือเปล่าถ้าปิดใช้งานไปครับรีบจัดการครับให้มันเปิดใช้งาน ในปัจจุบันให้เรียบร้อยนะครับ นะไปจัดการให้เรียบร้อยให้บัญชีเนี่ยมีความเคลื่อนไหวลองโอนเงินเข้าไปดูครับจะโอนกี่บาทก็ได้ขอให้บัญชีมีความเคลื่อนไหว นี่คือข้อที่5ครับจัดการให้เรียบร้อยเพื่อที่ว่าพอถึงวันที่โอนเงินเนี่ยรัฐจะโอนเงินเข้าให้คุณได้นั่นเองนี่คือข้อที่5ข้อที่6นะครับมีอายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นครับได้ 1,000 บาทครับ คนที่จะได้เงิน 1,000 บาทเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ผ่านตามเกณฑ์คุณสมบัติก็คือเกณฑ์ตามอายุตามขั้นบันไดครับ90 ปีเนี่ยมีการกำหนดเอาไว้ว่าคนที่90 ปีขึ้นไปจะได้ 1,000 บาทเพราะจำนวนเงินที่ได้ครับได้ตามอายุได้ตามขั้นบันไดครับนี่คือข้อที่6หากคุณมีตามนี้90 ปีแล้วก็จะได้รับ 1,000 บาท นะหากคุณดูเผื่อครอบครัวของคุณนะครับก็เขา90 ปีแล้วเขาก็จะได้ 1,000 นะ เยอะนะครับเดี๋ยวนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุคนที่90 ปีมีเยอะถ้าคุณไม่รีบลงทะเบียนเนี่ยก็พลาดโอกาสได้ แต่จะสังเกตได้ว่าเนี่ยเรทที่เขาจ่ายครับคือ90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 ใช่ไหมครับ80 89 ปี 800 79 ปี 700 60 69 ปี 600 นะครับในคลิปนี้เราจะพูดกันเฉพาะเน้นกลุ่มคนที่ได้ 1,000 ดังนั้นเนี่ยก็ถึงจะต้องเจาะจงครับคนที่ได้ 1,000 คือ90 ปีขึ้นไป 1,000 เขาให้จริงๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณเพิ่งอายุ 60ก็จะได้ 600 นะ60 69 นะ70 79 ก็ได้ 700 80 89 800 จะเป็นไปตามเรท ตามขั้นบันไดนะครับตัวอย่างเช่นเนี่ย จะสังเกตได้ว่าช่วง 60ใช่ไหม60 67เนี่ยได้ 600 70 78 79เงี้ยได้ 700 80 85 89เนี่ยได้ 800 นะครับ90 ปีขึ้นไปเห็นไหม90 ปีไปเรื่อยๆ อันเนี้ยได้ 1,000 นะครับ แล้วก็จะได้ 1,000 ไปเรื่อยๆยาวไปจนถึง100 กว่าปีอะไรพวกนี้เลยนะครับ นะซึ่งอันนี้มันก็เป็นสวัสดิการของรัฐนะครับ คือคุณไม่ต้องทำอะไรคุณได้เปล่านะครับมันเป็นเงินที่ยังไงก็มีแต่ได้กับได้ นะได้เท่าไหร่มันก็คือได้นะครับส่วนการจะได้เงินอย่างอื่นจากลูกหลานหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็เพิ่มเติมกันหรือจะมีเงินการลงทุนที่คุณลงทุนเอาไว้ตั้งแต่วัยหนุ่มนะครับวัยรุ่นอะไรเงี้ย ก็อันนั้นก็ไม่อันนี้ก็เป็นส่วนเพิ่มไปนะครับผมว่าก็ดีนะครับ แล้วก็ข้อที่7ครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับยังคงแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปอีกยาวนานกรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุครับเสียชีวิตลงหากเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่วันที่1จนถึงวันกำหนดการจ่ายเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการจ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงิน ได้แสดงเจตจำนงเป็นลายลักษณ์อักษรให้รับเงินแทนครับทั้งในขณะมีชีวิตอยู่เสียชีวิตคือตรงนี้ผมสรุปให้ง่ายๆแล้วกันสำหรับในส่วนของคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยอันนี้ได้รับเงินแน่นอนนะครับแต่หากว่ามีการเสียชีวิตถ้าหากมีการเสียชีวิตเนี่ยจะได้เงิน อันนี้ลูกหลานต้องดูไว้นะครับสมมุติว่าเสียชีวิตระหว่าง1ถึง ได้เงินวันที่10กุมภาพันธ์ถ้าเสียชีวิตระหว่าง1ถึง9กุมภาพันธ์เนี่ย ถ้ามีพยานรับรองอย่างน้อย2คนครับจะสามารถรับเงินในเดือนที่เสียชีวิตก็คือสมมติว่าเสียชีวิตที่กุมภาพันธ์69ก็สามารถรับเดือนสุดท้ายได้ลูกหลานไปทำนะครับมีพยานรับรอง2คนแล้วก็ไปจัดการให้เรียบร้อยจะได้เงินตามอายุที่เสียชีวิต เสียชีวิตที่อายุเท่าไหร่ก็จะได้เงินเท่านั้นนะครับถ้าเสียชีวิตที่อายุ100ก็จะได้ 1,000 ถ้าเสียชีวิตที่อายุ60อ่ะ69อย่างเงี้ยก็จะได้600นะครับ70อยู่ในช่วง7 75อะไรเงี้ยก็ได้700 8 85อะไรเงี้ยก็จะได้ นะครับ800ใช่ไหม คือเป็นเรทตามขั้นบันไดนะครับเหมือนเมื่อกี้เลย นะครับอายุที่เสียชีวิตอยู่ในช่วงไหนก็จะได้เงินตามนั้นนะครับโอเค อันนี้ก็คือที่รัฐ บอก มาแล้วเป็นเรื่องจริงนะทั้ง7ข้อหากคุณมีตามนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์จะได้เงินโอนในวันที่10กุมภาพันธ์2569ครับเงินจะทำการโอนให้คุณครับในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้ทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเงิน เบี้ยผู้สูงอายุนะครับคุณเอาบัญชีธนาคารไหนไว้กับทางภาครัฐ เงินจะทำการโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นนะครับก็ไปจัดการให้เรียบร้อย นะแล้วเมื่อเงินโอนเข้าแล้วครับคุณก็จะสามารถ เห็นเงินเข้าในบัญชีไปปรับบุ๊กธนาคารหรือเปิดแอปมือถือขึ้นมาครับเงินจะเข้าทันที 1,000 บาทในกรณีที่คุณมีทั้ง7ข้อในคลิปนี้นะครับก็ยินดีด้วยกับทุกท่านที่รับเงิน